มานวาปีปทุมขอนแก่นที่เป็นแฟนคลับของอุ๋งอิ๋งนะครับก็เป็นวงดนตรีที่โด่งดังระดับประเทศ ในช่อง YouTube ตอนนี้ผมก็ให้ทางญาติผมเปิดเปิดดูอยู่นะครับดูถ่ายทอดสดนะครับวันนี้ก่อนที่ท่านจะดูการถ่ายทอดนะครับหรือว่าการแสดงสดก็อยากจะโชว์ก่อนอันนี้ไม่ใช่คณะ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับเป็นคณะเจ้าที่รักษาความปลอดภัยนะครับก็อยากให้พี่น้องมีความอุ่นใจนะครับทราบว่างานนี้เป็นงานใหญ่ เป็นครั้งแรกหรือเปล่าผมผมน่าจะคิดว่าน่าจะเป็นครั้งแรกของอำเภอศรีสมเด็จนะครับปกติท่านอยากดูวงดนตรีคณะใหญ่ๆจ้างมาแพงๆท่านต้องไปดูที่ที่อื่นที่จังหวัดอื่นนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นโชคดีที่เสี่ยหนอนนะครับได้มีความเมตตาอยากให้พี่น้องมีความสุขขออนุญาตปรบมือดังๆให้ท่านอีกครั้งหนึ่งครับ ครับก็กติกานะครับในการที่นานๆครั้งนะครับหลายคนก็อาจจะเป็นครั้งแรกในชีวิตที่มาดูวงดนตรี อุ๋งอิ๋งนะครับเพชรเพชรบ้านแพงก็ให้ มีความสนุกสนานอยู่ในขอบเขตนะก็ไปที่ไหนก็ไม่ได้ยินข่าวครับคณะนี้เป็นแสดงที่ไหนไม่ยินข่าวว่ามีการตีกันหน้าเวทีเนาะก็แสดงว่าคนคนรักนักร้องรักวงดนตรีนี้มากนะครับก็พี่น้องชาวอำเภอศรีสมเด็จของเราดูหน้าตาแล้วก็ส่วนใหญ่มีแต่ผู้หญิงเนาะผู้ชายก็ไม่ค่อยก็จะมีก็คงจะไม่ตีกันครับผมดูผู้หญิงตีก็จะตีผัวตัวเองมันบ่ ก็ก็ขอบคุณพี่น้องครับก็ขอให้การแสดงแล้วก็การดูการชมคืนนี้ประสบความสำเร็จจนถึง ตีสี่ตีห้าครับขออนุญาตเปิดการแสดงณบัดนี้ครับผม
ตันดีโพครับผม
นี่คือเสียงพอเมือง สมเด็จนะครับ ในนามของเจ้าภาพ คุณสุนทร ตนหงสานะครับขอขอขอบพระคุณท่าน นายอำเภออำเภอศรีสมเด็จที่ให้เกียรตินะครับสละเวลาอันมีค่าของท่านให้เกียรติมาเป็นประธานเปิดงาน ในการแสดงหมอลำคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงในวันนี้นะครับทางเจ้าภาพไม่มีสิ่งอื่นใดจะตราตรึงไว้ในใจเสมอว่านายอำเภอให้เกียรติกับทางเจ้าภาพเป็นอย่างสูงครับขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ
อ้าวครับ เลือก ไทยโยครับไทยโย ไทยโยไทยโยขอบคุณครับ
เอาบักบอยอยู่ใส่บักบอยมาหาหมูอยู่หนาเวทีเด้อ
เอนะฮะข้างหน้านะครับคนยังเยอะเลยนะทุกคน เดี๋ยวซูมให้ดู
สตาฟสตาฟรับไมค์จากคุณพ่อด้วย
เนี่ยยังเข้ามาไม่ได้เยอะนะฮะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณทางท่านพ่อเมืองท่านนายอำเภอ ศรีสมเด็จนะครับท่าน นายก คณะผู้บริหารครับท่านกำนัน ท่านผู้ใหญ่บ้านแพทย์ผู้ช่วยสารวัตรนะครับสมาชิกสภาทุกๆท่าน โดยเฉพาะวันนี้นะครับขอบคุณไปยัง ทางท่านเจ้าภาพ ซึ่งวันนี้นะครับเป็นงานอุปสมบท ให้กับตอนนี้เป็นพระแล้วนะครับเป็นพระภิกษุสงฆ์แล้วพร้อมที่จะเจริญรอยตาม พระพุทธศาสนานะครับสืบสาน ต่อ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีนะครับในศาสนาพุทธของเฮา ลูกหลานได้เข้าสู่ร่มกาสาวพัสเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็คือ พระสุรทัศน์ โทนหงสานะครับหรือพระสตาร์นะครับพระประพลพัฒน์พรหมยศนะครับหรือพระต้าวันนี้นะครับเป็นงานบุญกฐินและอุปสมบทเพื่ออุทิศส่วนกุศลหาคุณพ่อสมรโทนหงสาซึ่งทางเจ้าภาพนะครับก็มีคุณแม่สิเรียนโทนหงสาคุณพ่อกาดหานนท์คุณแม่อ่อนหานนท์ คุณพ่อสุนทรโทนหงสาหรือเสนอนนะครับคุณ อนงโทนหงสาหรือเจนง คุณสุรศักดิ์โทนหงสาคุณสมพรโทนหงสาคุณประพัฒน์พรหมยนต์คุณยานิสาพรหมยนต์ คุณกมลพัฒน์เด็กชายอาภิพัฒน์โทนหงสาคุณสุประภา
ผมฟันนั่งอยู่ไหน นั่งอยู่ไหน
มาบัณฑิต ผู้ใหญ่บ้านสมศักดิ์คุณรุ่งนภาคุณสุนิสามาบัณฑิตพร้อมด้วยญาติพี่น้องลูกหลานของคุณพ่อ
ดีแท็กดี
สมรโทนหงสานะครับวันนี้ท่านได้ร่วมกันได้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับคุณพ่อสมร ดวงวิญญาณของคุณพ่อสมรอยู่แห่งหนใด นะครับขอให้มารับรู้ว่าลูกหลานญาติพี่น้องได้ร่วมกันทำบุญทำกุศลเฮ็ดกอง
เดี๋ยวเสร็จ เดี๋ยว เดี๋ยว
กฐินใหญ่ให้กับทางอีพอเราเด้อดวงวิญญาณตกทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ดวงวิญญาณมีสุขขอให้สุขสุขยิ่งนะครับขอบุญบารมีของคุณพ่อสมรโทนหงสามือนี้จงมาปกปักรักษาคุ้มครองลูกหลานส่งเสริมให้ลูกหลาน ของอีพอมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานกิจการทุกสิ่งทุกอย่างขอให้ราบรื่นร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นและพี่น้องท่านที่มาเที่ยวการเที่ยวงานมื้อนี้ขอให้ทุกท่านจงประสบแต่ความโชคดีมืออื่นเศร้า นะครับมีลุ่นบ่ายสี่โมงขอให้ถูกหวยด้วยเบอร์สู่ปู่สู่คนเด้อสา ธุให้ผู้ขาน้ำในเด้อ จากสองตัวไทยก็เอาดอกหมวดนี้เนาะนะครับนับตั้งแต่นาทีนี้เป็นต้นไป เราขออนุญาตทำความเข้าใจกับยูทูบเบอร์ทุกๆช่องนะครับหรือทาง TikTok ทางคลิปเลี้ยวน้ำนะครับเราขออนุญาตแจ้งท่านนะครับว่าลิขสิทธิ์ในการถ่ายทำทุกอย่างบนเวทีเป็นลิขสิทธิ์ของทางวง
ท้ายคลิปนี้ครับฝากไปถึงบรรดาแฟนๆสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับกับลำเพลินออนไลน์ช่วงลอยกระทงลำเพลินเจริญใจครับจากวันที่
สิบแปดถึงวันที่ยี่สิบเก้าค่ะ
สิบสองมือรวดเลยครับสิบสองมือผ่านงานปิดทองฝังลูกนิมิตครับนี่ก็คือลำเพลินออนไลน์ครับศิลปินรับเชิญบนเวทีสาวน้อยเพชรครับกสิมีศิลปินจากแกรมมี่โกลด์ครับคุณลำยองหนองหินฮาวแล้วก็คุณดอกอ้อทุ่งทองแกรมมี่โกลด์แล้วก็คุณพชิหนองหินฮาวแล้วก็นะครับน้องบาสปัทมนันท์แล้วก็ไอแม่นมณีวันครับศิลปินห้าคนครับ พี่น้องครับ เริ่มตั้งแต่วันที่สิบแปดถึงวันที่ยี่สิบเก้าครับเงื่อนไขเดิมบัญชีเดิมทักไปซื้อบัตรได้ที่ครับเนี่ย สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจเงื่อนไขเดิมบัญชีเดิมเด้อพี่น้องเด้อครับมวนแท้แน่นอนกับเพลงใหม่อุ้งอิงความครับผลงานเพลง
โชว์ใหม่ของหลาค่ะกับผลงานเพลงเอิ้นฮักนางเอกหน่อยค่ะปรับสคริปต์ใหม่พี่น้อง
ครับเพลงไปวันที่สิบแปดเก้าโมงเช้าครับแล้วก็มือออนไลน์กับวันที่สิบแปดเริ่มมือแรกเลยครับแล้วก็ว่าสิเป็นเพลงนุ่มโจครับยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นอายครับวันที่ยี่สิบสี่เก้าโมงเช้าครับแต่ว่าพี่น้องเขากุ้มไปว่ามือนั้นสีลองเพลงใหม่โชว์ใหม่เริ่มตั้งแต่วันที่สิบแปดถึงวันที่ยี่สิบเก้าศิลปินห้าคนพี่น้องครับรีบซื้อบัตรจองตั๋วได้เลยเขากลุ่มได้เลยขอแรงสนับสนุนจากพ่อพ่อแม่แม่
ค่ะลากาขอฝากพ่อพ่อแม่แม่ติดตามผลงานเพลงใหม่หลานในเด้อจ้าลากาอย่าลืมเขากลุ่มค่ะ พี่น้องวันที่ สิบแปด ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ สิบสอง วันค่ะ ศิลปินมากมายเนาะค่ะเนาะกับบัตรราคา
จาก หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบแปด บาทเหลือ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ คือผมอยากสนับสนุนให้พี่น้องเขากุ้มปิดด้วยกันเหมาไปเลยครับเหมาเหมาสุดคุ้มครับแล้วก็หลายคนถามมาว่ามีมือต่อมือบ่ครับมีลิงแบบเคยซื้อแบบว่าสามมือต่อลิงหนึ่งมีครับวันต่อวันก็คือหนึ่งร้อยเก้าบาทเพราะเรามีโชว์ใหม่แล้วก็ศิลปินรับเชิญแล้วก็ครับมือต่อมือคือหนึ่งร้อยเก้าบาทแล้วก็ มือไอ้หนึ่งลิงสามมือครับสามมือก็จะมีศิลปิน แต่ละสามวันหรือแต่ละหนึ่งลิงนะครับอ่าก็จะมีศิลปินนะครับ ฉะนั้นคือสามมือในหนึ่งลิงในราคาสองร้อยเก้าสิบบาทครับสองร้อยเก้าสิบบาทแต่ว่าสันมือต่อมือหนึ่งร้อยเก้าบาทแต่ว่าเหมาไปเลยครับสุดคุ้มจากหนึ่งร้อยเอ้ยจาก หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบแปด บาทเหลือเพียงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาททักไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจแอดมินรอครับไปแล้วครับสวัสดีดันสวัสดีครับพอกันในกลุ่มปิดครับ